ก็สวัสดีคุณผู้ชมที่น่ารักทุกท่านนะฮะเป็นไงกันบ้างครับสงกรานต์ช่วงนี้ไปเที่ยวไหนกันมาบ้างฮะตัวผมเองก็ไม่ค่อยมีเวลาลงคลิปก็เพราะว่าไปเที่ยวเหมือนกันนั่นแหละนะครับแต่ระหว่างที่ผมไปเที่ยวเนี่ยผมก็ไปเที่ยวตามห้างตามร้านหนังสือต่างๆก็เลยซื้อมังงะติดกลับมาด้วยนะครับซึ่งขนาดไปเที่ยวเนี่ย <laughs> ก็ยังอ่านมังงะอยู่เลยนะครับชีวิตแม่งไม่ทำอะไรจริงๆนะครับก็เลยสัญญากับตัวเองนะครับว่าถ้าเมื่อไหร่ที่ผมได้ทำการกลับบ้านมาเนี่ยผมจะมารีวิวเรื่องนี้ทันทีเลยนะครับเพราะว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ผมดูอนิเมะมาก่อนนะครับถ้ามันไม่มีอนิเมะเนี่ยผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเคยมีเรื่องนี้อยู่บนโลกนี้ด้วยนะครับพอดูตอนแรกนั่นแหละโอ้โหติดเลยนะครับก็เลยไปตามเก็บมานะครับนั่นก็คือเรื่องนี้นะฮะขงเบ้งนะครับเจาะเวลามาปั้นดาวนะครับที่จะเป็นลิขสิทธิ์ของทาง Zenshu อย่างนี้นะครับก็ตอนนี้นะครับอนิเมะเนี่ยมี3ตอนผมดูจบทั้งหมดแล้ว3ตอนก็ถือว่าโอ้โหงานดีมากเรื่องนี้นะครับเป็นการ์ตูนที่แบบม้ามืดมากตอนนี้นะฮะมันเป็นการ์ตูนที่จะว่าไงดีมันล้ำสำหรับผมอะการเอาประวัติศาสตร์ยุคสามก๊กอย่างเงี้ยมาประยุกต์กับในโลกปัจจุบันนะครับแล้วก็ไม่นึกเหมือนกันว่าตัวละครอย่างขงเบ้งจะต้องมาเป็นอะไรแบบนี้ <laughs> นะครับถ้าใครที่เคยศึกษาประวัติเรื่องสามก๊กหรือว่าอะไรพวกนี้น่าจะรู้จักแบบตัวตนของขงเบ้งดีนะครับแต่ด้วยความที่ว่าผมไม่ได้ศึกษาประวัติทางนี้เท่าไหร่นะครับก็เลยทำให้แบบไม่รู้ว่าขงเบ้งเขามีความสามารถยังไงนะครับคือรู้จักสามก๊กแต่ไม่รู้ประวัติที่แท้จริงของเขานะครับก็เอาเป็นว่าผมจะไม่เจาะลึกตัวละครสำหรับขงเบ้งนะครับใครที่ดูอนิเมะมาแล้วเนี่ยก็จะรู้สึกได้เลยว่าโอ้โหนางเอกของเรานะครับร้องเพลงได้เพราะมากๆนะครับเพราะจนถึงขนาดที่ว่าผมต้องย้อนกลับไปฟังอีกรอบหนึ่งอ่ะหรือไม่ก็มาหาฟังอีกทีตาม YouTube อะไรพวกเนี้ยเอ้ยคือมันเพราะจริงๆอ่ะเพราะว่าถ้าเกิดเราอ่านแต่มังงะเนี่ยมันก็คงอาจจะไม่ได้ feel นั้นใช่ไหมเพราะว่า เราไม่ได้ยินตัวละครที่มันร้องอ่ะแต่พอมันถูกดัดแปลงมาทำเป็นอนิเมะแล้วมันมีแบบมีเพลงมี musical อะไรพวกนี้มันก็เลยทำให้ตัวอนิเมะเนี่ยมันยกระดับเรื่องความอินเรื่องความแบบความสามารถของตัวละครได้ดีเลยทีเดียวนะครับสำหรับเล่มนี้ก็เป็นเล่มหนึ่งนะฮะก็จะเป็นตัวละครขงเบ้งแบบนี้นะครับลายเส้นก็ถือว่าสวยงามใช้ได้นะครับก็ถ้าทุกคนตัดสินจากหน้าปกเนี่ยก็คงคิดว่าเป็นแบบแนวสามก๊กธรรมดาทั่วไปใช่ไหมแต่จริงๆก็ไม่ใช่นะครับต้องมาดูเนื้อหาภายในจริงๆนะครับหรือไม่ก็อาจจะต้องอ่านเนื้อเรื่องย่อนะฮะ นี่นะครับตามนี้เลยก็มาตั้งแต่ปี 2020 นี้นะครับแล้วก็อยู่ของค่ายโคดันชะนะฮะ เป็นแนว comedy 90 บาททั่วไปนะครับเอาจริงนะเรื่องนี้ถ้าไม่ติดว่ามันเป็นหัว comedy หรือติดตลกอ่ะผมว่าเนื้อเรื่องมันดีมากนะครับเป็นเนื้อเรื่องที่แบบเกี่ยวกับการไล่ตามความฝันของตัวเองอะไรพวกนี้ครับที่อยากจะเป็นนักร้องที่แบบให้มีแต่คนฟังมีแต่คนติดตามอะไรพวกนี้ครับเป็นศิลปินอะไรแบบนี้นะฮะนี่นะครับเปิดมาปุ๊บก็ไม่มีอะไรมากนะครับนี่ดูหน้าปกกันเลยหน้าปกก็จะเป็นเหมือนงานฮอลโลวีนนะครับ มันก็จะเป็นเหมือนตอนเริ่มเรื่องเลยนะครับใครดูอนิเมะก็จะทราบดีนะฮะเป็นงานฮอลโลวีนนะครับ ปุ๊บ เนื้อเรื่องมันก็จะกล่าวช่วงที่ขงเบ้งนะครับก่อนที่มันจะเสียชีวิตนะครับมันก็ได้เหมือนไปแบบ อะไรนะเป็นศึกสงครามสามก๊กพอดีอะไรพวกนี้ครับก็มีการพูดคุยกันตามภาษานะครับในยุคนั้นนะครับแล้วก็ สิ้นใจไปนะครับหลังจากที่ขงเบ้งนะครับได้สิ้นใจไปแล้วก็มาเกิดใหม่ที่โลกปัจจุบันนะฮะในเมืองชิบูย่านะครับก็จะเจอเหล่าบรรดาคอสเพย์นะครับที่ได้แต่งตัวเป็นผีในงานฮาโลวีนนะฮะไอ้ขงเบ้งเนี่ยที่มันตายไปแล้วเนี่ยมันก็คิดว่าตัวเองอ่ะอยู่ในนรกนะครับไอ้เมืองชิบูย่าคือนรกอะไรแบบนี้นะครับมันก็เพ้อไปเรื่อยๆนะครับว่าแบบไอ้พวกนี้อาจจะเป็นยมพบาลหรือว่าอาจจะเป็นแบบผู้คุมวิญญาณอะไรพวกนี้นะครับจนในที่สุดขงเบ้งนะครับก็ได้ไปพบกับหญิงสาวคนหนึ่งนะฮะนี่นะครับนั่นก็คือน้องเอโกะของเรานั่นเองนะครับที่เป็นนักร้องแต่ตัวนางเนี่ยไม่ได้ popular หรือว่าเป็นที่รู้จักสักเท่าไหร่นะครับหลังจากขงเบ้งนะครับได้ยินเสียงน้องเอโกะร้องเพลงเนี่ยก็รู้สึกประหลาดใจในความแบบความเพราะในความแบบความเพลิดเพลินอะไรพวกนี้ครับแต่ทางด้านของน้องของเอโกะเนี่ยก็ได้แต่ตัดพ้อนะครับว่า ทำไมไม่มีใครฟังเพลงฉันเลยอะไรแบบนี้นะครับร้องเพลงออกเฉพาะนะครับซึ่งตัวผมก็แนะนำให้ไปดูอนิเมะด้วยนะครับเพราะว่าอนิเมะเนี่ยมันมีฉากร้องเพลงแบบจัดเต็มแน่นอนนะฮะ ซึ่งเรามาอ่านมังงะเนี่ยเราไม่เข้าใจหรอกว่าน้องแกร้องอะไรนะครับก็ได้มีการพูดคุยกันระหว่างท่านขงเบ้งกับ น้องเอโกะนะครับน้องเอโกะเลิกงานก็มาเจอกับขงเบ้งที่กำลังสลบอยู่นะครับน้องเอโกะของเราก็ทำการลากขงเบ้งมาที่บ้านนะครับแล้วก็เจอฉาก service ไปหนึ่งทีนะครับโอ้โหสุดยอดใช้ได้นะครับซึ่งเนื้อหาต่อจากนี้มันก็จะเป็นการพูดคุยตามปกตินะครับซึ่งไอ้ขงเบ้งเนี่ยมันก็เป็นตัวละครที่หลงยุคมานะครับมาอยู่ในยุคปัจจุบันมันก็งงนะครับว่าไอ้สิ่งนั้นมันคืออะไรแบบนี้นะครับอย่างเช่นโทรศัพท์อย่างเงี้ยขงเบ้งก็ไม่รู้จักนะครับนาฬิกาก็ไม่รู้จักกีตาร์อะไรพวกนี้ก็ไม่รู้จักนะครับนางเอกของเราก็คอยสอนนะครับว่าสิ่งที่ขงเบ้งมันสงสัยมันคืออะไรนะครับแล้วซึ่งทางด้านของขงเบ้งเนี่ยมันก็แบบด้วยความที่ว่ามันตายไปแล้วกว่าหลายร้อยปีอะน้องเอโกะก็เลยคิดว่าขงเบ้งเนี่ยมันน่าจะเป็นเหมือนคนแบบมาคอสเพย์คนเพี้ยนๆอะไรพวกนี้ครับไม่มีใครเชื่อว่านี่คือขงเบ้งนะครับนี่ก็คือฉากนี้นะครับฉากที่น้องเอโกะของเราหยิบกีตาร์ขึ้นมาร้องเพลงนะครับอ่านไปด้วยแล้วก็ฟังเพลงในฉบับของอนิเมะไปด้วยผมบอกเลยว่าโคตรฟินนะครับเพลงที่น้องเอโกะร้องเนี่ยมันก็จะเป็นเพลงแบบลูกผสมนะครับแบบมีภาษาญี่ปุ่นปะปนไปกับเพลงภาษาอังกฤษด้วยนะครับให้มันดูแบบโกอินเตอร์หน่อยอะไรพวกนี้นะครับกลิ่นอายเนี่ยมันก็จะเป็นแบบเพลงป๊อป R&B อะไรพวกนี้เลยนะครับพอหลังจากขงเบ้งนะครับได้ฟังเพลงของน้องเอโกะเนี่ยก็รู้สึกแบบโอ้โหเหมือนได้มีสันติสุขเกิดขึ้นในยุคสงครามนะครับก็ร้องไห้นะครับแบบซึ้งใจอะไรพวกนี้นะครับที่ได้ฟังเพลงของน้องเอโกะแต่ด้วยความที่ว่าน้องเอโกะเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับร้องเพลงไปก็ไม่มีใครมาฟังนะครับทางด้านของขงเบ้งเนี่ยก็เลยอาสานะครับที่จะมาเป็นโปรดิวเซอร์ให้หรือที่เรียกว่ากุนซือนะครับก็นั่นแหละคือจุดเริ่มต้นระหว่างขงเบ้งกับน้องเอโกะนะครับเนื้อหาต่อไปนี้มันก็จะเป็นการประชันกันระหว่างนักร้องคนดังกับน้องเอโกะนะครับสำหรับอนิเมะตอนที่ 1 กับตอนที่2เนี่ยเนื้อหามันก็จะอยู่ในช่วงของเล่มแรกพอดีเลยนะครับตอนที่ 3 ก็จะเป็นเนื้อหาของเล่ม 2 แล้วนะครับเนื้อเรื่องมันก็ดำเนินไวดีนะลายเส้นระหว่างอนิเมะกับมังงะเนี่ยคือเขาเคารพต้นฉบับเลยนะคือหน้าน้องเอโกะจะเป็นแบบไหนอนิเมะก็ทำแบบนั้นเลยนะครับก็ถือว่าน่ารักดีนะครับ น้องก็อาจจะแบบนิสัยโก๊ะๆหน่อยอะไรแบบนี้นะครับมีความน่ารักอยู่ในตัวเนาะถึงแม้ว่าตอนช่วงแรกๆเนี่ยมันจะมีกลิ่นดราม่านิดนึงแต่ก็ไม่เป็นไรเนาะมันก็เป็นแค่ดราม่าเล็กๆน้อยๆนะครับแต่หลังจากนี้ผมไม่แน่ใจนะว่ามันจะหนักหน่วงขนาดไหนผมก็เสียวๆอยู่นะว่าเรื่องนี้มันจะจบแบบปวดตับอ่ะ <laughs> ไอ้พวกแนวดนตรีแนว musical อะไรพวกนี้มันจะจบประมาณนี้แหละนะครับแบบจบให้มีน้ำตา <laughs> นะครับสำหรับคะแนนความสนุกของเรื่องนี้ผมให้เลย9เต็ม10นะครับลายเส้นก็10เต็ม10นะครับดูอนิเมะก่อนแล้วค่อยมาเก็บมังงะก็ได้นะครับเพราะว่าอยู่ค่ายนี้ก็คงไม่มีปัญหาอะไรเรื่องของหมดสต็อกหรอกนะฮะแล้วก็เนื้อเรื่องอ่ะมันล้ำมากสำหรับผมนะสำหรับคนอื่นผมไม่รู้ว่ามันล้ำหรือเปล่าแต่แบบมันล้ำตรงที่ไอ้ขงเบ้งอ่ะมันสามารถเอากลยุทธ์ในศึกสามก๊กอ่ะมาใช้ในยุคปัจจุบันได้อ่ะเอาจริงๆก็คือไม่เคยอ่านแนวนี้เลยนะครับเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกเลยที่ผมมาอ่านอะไรแบบนี้นะครับก็อาจจะมีสอดแทรกประวัติศาสตร์สามก๊กมานิดนึงหรือยุทธศาสตร์ชาติอะไรพวกนี้มันก็จะแฝงมาด้วยนะครับแล้วเนื้อเรื่องส่วนที่เหลือเนี่ยมันก็จะเป็นวิวัฒนาการของน้องเอโกะอย่างเดียวแล้วนะครับเล่ม2ก็ไม่มีอะไรนะฮะปึ๊บ นี่นะฮะเปิดมา ราคา 90 บาท แต่ถือว่าใช้ได้เลยนะครับช่วงเล่ม2เนี่ยก็จะเป็นในส่วนของอนิเมะตอนที่3นะครับ ก็ตามนี้ดำเนินเนื้อเรื่องไวนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับการรีวิวขงเบ้งเจาะเวลามาปั้นดาวก็จะมีประมาณนี้นะครับยังไงยังไงเนี่ยผมก็อยากให้ทุกคนเนี่ยไปลองดูอนิเมะก่อนนะครับแล้วคุณจะรู้สึกอยากเก็บมังงะขึ้นมาทันทีนะครับแล้วอนิเมะเนี่ยก็ทำเพลง opening ออกมาได้กวนๆดีนะครับปั่นจัดเลยทุกวันนี้ผมเห็นมีมแบบเอาเพลง OP ไปใส่เพลงอื่นๆอย่างเงี้ยไปใส่พวกเพลงจี่หอยหรือว่าเพลงจังซี่มันต้องถอนอะไรพวกนี้ก็ฮาดีนะครับส่วนเพลง ED ก็ใช้ได้นะครับเพราะดีตัวละครจิบิอะไรแบบนี้นะฮะแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าที่จะเป็นเรื่องอะไรก็รอติดตามครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม